สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge โนหนึ่งไม้กินแมลง กลับมาอีกครั้งกับ Drosera หรือ sundew ของเรา ในคลิปนี้เรานำเสนอ หยาดน้ำค้าง 5 กลุ่ม 5 กลุ่ม แต่เราก็จะในแต่ละคลิปหลังจากนี้เราก็จะมาแนะนำแต่ละกลุ่ม แล้วเราก็จะไล่ทวน กันไปหยาดน้ำค้างเราไม่ได้ทำนานมากแล้ว เป็นหลายปีแล้วก็ จริงๆเป็นไม้กินแมลงที่ส่วนตัว ขี้เกียจเลี้ยง โคตร เพราะว่ามันวัฏจักรมันสั้น มันมีทั้งล้มลุกและก็ ไม้หัว อย่างครั้ง5กลุ่ม เคยทำไปเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วได้มั้ง น่าจะ 3-4 ปีที่แล้ว สำหรับหยาดน้ำค้างตั้งแต่ EP แรก EP 2 นี่คือ EP 3 EP 3 วันนี้เราจะมา ดู กลุ่มของ Petioralis หยาดก้านใบ เป็นกลุ่มที่ส่วนตัวก็ชอบนะ มาดู ก็มีอยู่ ก้านใบ ก้านใบ และก้านใบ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 3ตัว จริงพวกนี้ก็ก้านใบก้านใบเหมือนกัน อันนี้กลุ่มแก๊งนี้ พวกนี้ ก็ได้มาจาก TC Pan นะจ๊ะ TC Pan ก็เป็นเจ้าพ่อหยาด น้ำค้างเจ้าพ่อหยาดไม้เล็ก อัน เรามาเน้นดูตัวนี้นะก้านใบเราถอยหลังไปก่อน ตึ๊ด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  ฐานนี้ เป็นพวกหยาดน้ำค้างก้านใบที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มีขนฟูฟู ขนฟูฟูขนฟูฟูขนฟูฟู พวกนี้ จะค่อนข้างทนกับแดดมาก แล้วตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยจะบอกอะไรให้นะ แม่งยังไม่เคยเห็นดอกออกมาเลย อยู่นานมาก2 ปีได้ ตัวเก่า2 ปีก็คือเนี่ยมัน3 ปีใช่ไหมผ่านมาแล้ว3 ปี ขออนุญาตเดินออกมาข้างนอกก่อน มุมเดิมเราก็ไม่มีที่วางซะด้วยนะ แต่อยู่ข้างนอกแล้วก็โอเคหน่อย เขาเป็น ตรงไหนดีอะ ตรงนี้แหละอะ ยืนคุยตรงนี้ ตัวนี้เป็น ลานาต้า ออเรนซิส แล้วก็เดบิเยนซิส ส่วนตัวก็จะชอบ2ตัวนี้ จริงๆตัวนี้ก็โอเคลานาต้า หยาดน้ำค้างนี่มันจะมีพวกอัฟ เนี่ย F F A F F F แล้วก็จะเป็น subspecies เยอะก็แน่นอนว่าพูดอีกครั้งว่าอนุกรมวิธานเราก็เคยทำไปใน EP 21 แต่มันอาจจะมีเสียงหายไปบ้างนะเพราะว่า ลิขสิทธิ์เพลง เดี๋ยวว่าอาจจะทำให้ใหม่กลับมาทำ ไอตัวรหัสอย่างเงี้ย เห็นไหม A F F Up Up เนี่ย Subspecies CV Cultivo F Form แล้วก็เป็น cross หรือกากบาท ไขว้จริงๆมันคือสัญลักษณ์ไขว้พูดหลายครั้งแล้ว โอเค เรามาดูที่หยาดน้ำค้างก้านใบกัน หยาดน้ำค้างก้านใบเนี่ยเป็นกลุ่มที่เลี้ยงไม่ยากแต่ว่า มันไม่ค่อยออกดอกแล้วก็หยาดน้ำค้างเนี่ยจริงๆแล้วถ้า ความชื้นมันโอเคนะ พูดถึงความชื้นโดยรอบ มันโอเค มันก็จะสามารถเด็ดก้านแล้วก็ชำได้แต่ตัวนี้ยังไม่เคยลอง ถ้าในนี้เมื่อกี้ที่มีก็คืออดีเล่ อดีเล่ก็ได้พาราด็อกซ่าก็ได้พาราด็อกซ่าก็เป็นในแก๊งก้านใบเหมือนกันนะเป็น Petiolaris หยาดน้ำค้างมี5กลุ่มขอทวนอีกครั้งก็คือกลุ่มก้านใบกลุ่ม pygmy ก็คือตัวแคะกลุ่ม temperate ก็คือชอบอากาศเย็นอบอุ่นกลุ่ม tropical กลุ่มร้อนแล้วก็กลุ่มพักตัว เราไม่มีพักตัว เรามีเป็น ก้านใบอันนี้ กลุ่ม tropical กลุ่ม tropical แล้วก็กลุ่ม มันออก temperate หน่อยนึงอ่ะ ขอวางนิดนึง ตัวเนี้ยไม่ชอบแฉะ พวกก้านใบส่วนใหญ่ที่มันมีขนอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย เนี่ยเวลาให้ หยิบมาดูอีกที วางบนนี้แล้วกัน มันเวลามันแดดเคยเลี้ยงแดดเนี่ย ไปแดดเปรี้ยงเลยนะแดดร้อยเลยนะ โหออเดนซิสนี่คือแบบว่า แดงไปหมดเลยทั้งก้านทั้งตัวหยาดตัวหยดน้ำอ่ะตัวหยดน้ำเห็นไหม ตัวหยดน้ำตัวเมือกตัวที่มันล่อแมลงเนี่ย ก็คือแบบว่า ฉ่ำเลยดูภาพเก่าไปแล้วกันก็คืออันนั้นคืออันเก่าก็คือสวนเราที่มันอยู่บนรั้วมันก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่ดี ยังไม่ได้อัปเดตเลย ก็สภาพก็โทรมๆตามเอาออกไปทางแนวป่าแล้วล่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะอันเนี้ยถ้าดอกมันไม่ออกเราก็ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อ จริงๆก้านใบก็ฉีกได้นี่แยกหน่ออย่างนี้ เนี่ยหน่อมาอย่างนี้ นะก็ได้เหมือนกันแต่ว่าทีเนี้ย มันจะต้องให้แยกออกมาเป็นถึงโคนน่ะ ถึงจะแยกได้แต่ถ้าแยกออกมาอย่างเงี้ยโคนมันอาจจะไม่ห่างออกมาเลยยังแยกไม่ได้เหมือนกัน จริงๆถ้าให้ดีก็คือชำใบจะดีกว่า แล้วก็ ตัวหยาดตัวดอกเนี่ยตัวดอกไม่ใช่ตัวหยาดตัวดอกยังไม่เคยเห็นจริง พอเลี้ยงได้2 ปีแล้วก็ มันก็เหมือนกับว่าพักตัวไปหน่อยนึงนะเหมือนกับ จะบอกว่าพักตัวมันออกเป็นคริสตาต้า เป็นชั้นๆๆๆก็เป็นแนวพักตัวถ้าเป็นภาษาคนเลี้ยงพวกหยาดพิงกุย พวกนี้ก็จะเป็นเหมือนแนวพักตัว แล้ว หมดอายุไขไปไม่ออกดอกด้วยซ้ำไป จริงๆหยาดถ้าเวลามันจะหมดอายุไขก็คือมันออกดอก อย่างบูมินีไอหรือจอกบ่วายสปาทูลาต้าอย่างเงี้ย พวกแนว tropical พวกนั้นเนี่ย ก็จะอายุ 1-2 ปีนะ ก็จะขึ้นเป็นชั้นๆๆๆๆๆขึ้นไปแต่ไอเนี้ย ยังไม่เคยเห็นดอกพวกนั้นเคยเห็นดอกพวกนี้ไม่เคยดอกเนี่ยอันเนี้ยดูเนี่ยนะ เราเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณปีได้เนี่ยมันเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยมั้ย ดูโคนมัน เห็นไหม โคนมันขึ้นเป็นชั้นๆเลย มันได้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึงด้วยซ้ำ แล้วก็ ช่วงหน้าฝน สำหรับพวกก้านใบเป็นช่วงที่ ถ้าฝนแล้วมันไม่มีแดดเนี่ย แล้วเราเลี้ยง outdoor แบบอย่างนี้นะไม่ได้อยู่แบบมีอะไรกันอย่างนี้นะ มันจะโทรมเพราะว่า ตัวหยดตรงเนี้ย ตัวหยดน้ำอ่ะ มันก็จะสร้าง ใหม่เรื่อยๆ เราหมายความว่าเราก็ต้องอัดปุ๋ยช่วยหน่อยนึงแต่ทีนี้ถ้าอัดปุ๋ยไปมากๆหยาดมันก็จะแตกออกถ้าเป็นพวกยูเรียใช่ไหมพวก ปุ๋ยชีวภาพอ่ะถ้าเราอัดไปมากเนี่ยมันจะแตกกอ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 ไปเรื่อยๆและออกดอกเร็ว แต่ถ้าออกดอกเร็วมันก็จะม่องเร็ว เพราะงั้นถ้ามันแตกกอหรือว่าถ้ามันชำได้เราก็พยายามชำหรือแยกหน่อไปเรื่อยๆหยาดน้ำค้างมันไม่ได้ เป็นแบบพวกหม้อข้าวหม้อแกงดินที่มันมีเง่าหรืออะไรยกเว้นกลุ่มที่มันเป็นไม้หัวแต่กลุ่มที่มันเป็นไม้หัวมันก็เป็นฤดูกาลอีกทีหนึ่ง ซึ่งไม่เหมือนกัน แล้วจะยังไงเวลาเลี้ยงก็เลี้ยงปกติอย่างเงี้ยแหละหยาดน้ำค้างไอตัวกลุ่มก้านใบเนี่ยนะ เราเลี้ยงมันปกติ แต่ว่ามันไม่ได้ชอบแฉะ เนี่ยผมก็ปล่อยแห้งไปพอมันแห้งเราก็รดน้ำเติมน้ำอย่างเดียวไม่ได้ไปรดที่ตัวมันนะเติมน้ำไป และ ใครที่เพิ่งมาดูนะ ยังมีคนมาถาม พี่ฮะใช้น้ำประปาได้ไหม เห็นแท้งน้ำไหม แท้งน้ำน่ะสีน้ำเงินน่ะเห็นไหมไกลๆสีน้ำเงินน่ะเห็นไหม มีไหมที่บ้านส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มันก็มีกันหมด แล้วก็น้ำประปาตอนเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้แบบว่าคลอรีนอะไรเยอะเหมือนเมื่อก่อน และแต่ว่าต่างจังหวัดอาจจะมีตะกันหรืออะไรเงี้ยถ้ามันมีน้ำกรองเป็นกรองได้มันมีแท้งน้ำกรองหรือพักน้ำแค่นั้นก็พอแล้ว พอ หรือน้ำฝน ก็พักน้ำ กรองไว้ แค่นั้น แต่คือมันก็ใส่ใจถามว่าน้ำมีส่วนมันก็มีส่วนแต่มันไม่ได้แค่ว่า เฉพาะไม้กินแมลง มันมีส่วนทุกชนิดแหละแต่ไม่ต้องไปเลี้ยงให้มันยากเลี้ยงให้มันง่ายๆเข้าไว้ พยายามอย่าไปเลี้ยงให้มันยากพอเลี้ยงยากแล้วมันรู้สึกแบบว่าเหนื่อยท้อไง แต่ถ้าคนชอบก็ชอบนะแต่ถ้าคนรู้สึกแบบว่าแบบมันเยอะเกินไปอย่างเงี้ยมันดูยากอะทำให้มันง่ายๆก็พอ คนก็จะได้เลี้ยงกันเยอะ สำหรับพวกก้านใบ ก็ย้ำอีกครั้งว่าไม่ชอบแฉะคือหมายถึงว่าน้ำขังได้แต่ก็เราปล่อยให้แห้งไม่ใช่แบบท่วม จ๋าไปเลยและถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าตอนกลางคืนสมมุติเราเลี้ยง outdoor แล้วส่วนใหญ่ต่างจังหวัดแหละต่างจังหวัดที่แบบมียิ่งอยู่ใน พวก สวนผลไม้สวนอะไรพวกนี้มันก็จะเย็นๆใช่ไหมหรือใกล้ๆกับชายป่า ขอบป่าเงี้ยหรือใกล้ๆเนินเขาเนี้ยพวกนี้เวลาอากาศเย็นตรงนี้พวกหยาดน้ำค้างนี่จะงามด้วยบวกกับแดดนะ พวกนี้มันเลี้ยงได้ดีเลยทำชัยภูมิดีมีชัยไปกว่าครึ่งอะพวกบอกง่ายๆเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็น เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางมันนะ แต่ว่าเราจะทำเป็นเหมือนกับเป็นให้มันกับ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นใหญ่ๆเป็นกะละมังเนี่ยอย่างกะละมังเงี้ย ใส่ไปแล้วก็ฝรั่งอ่ะ เขาจะใช้เป็น peat moss กับ เพอร์ไลท์เองอ่ะ แต่เราใช้ไม่ได้ไง บ้านเราอ่ะ มันแห้งบางทีมันแห้งก็แห้งอย่างนี้เวลามันแฉะก็แฉะเลย peat moss เราไม่ได้ทนคือมันไม่เหมือนอากาศบ้านเราเพราะอากาศบ้านเขามันเป็น temperate มันก็เหมาะกับ peat moss กับเพอร์ไลท์แต่บ้านเรามันก็ควรจะเป็นอย่างนี้เนี่ย sphagnum moss เห็นไหมเขียวๆขึ้นมา หรือผสมเพอร์ไลท์ sphagnum moss ผสมเพอร์ไลท์ผสม vermiculite อะไรก็ว่าไป ให้มันโปร่งๆระบายน้ำได้ดีไม่ได้แฉะน้ำไม่ได้อมน้ำมากคืออุ้มน้ำเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันก็แล้วแต่ทำเลนะ แนะนำ มือใหม่ แนะนำมือใหม่แต่ว่า หยาดน้ำค้างเป็นสิ่งเป็นไม้กินแมลงที่มันจะต้องแบบว่าดูแลนิดนึง เพราะว่า คนจะชอบคิดว่าไม้กินแมลงมันไม่กลัวแมลงไม่ใช่แต่แมลงจะแดกไม้กินแมลงด้วยซ้ำไป <laughs> ก็การไปมันอ่อน มันก็ต้องฉีดยาด้วยบางทีมันมีเพี้ยพวกเพี้ย กระโดดเนี่ยเพี้ยแป้ง พวกเนี้ยมันก็จะมาเกาะตามก้านใบไอตัวพาราโดซ่าเนี่ยตัวเนี้ย ให้มาดูนะ เนี่ย พวกเนี้ย นี่ก็ มันจะชอบเกาะตรงก้านใบ ไอตัวนี้มันจะชอบเย็นนิดนึง หยาดมันก็เลยยังไม่ค่อยสร้างเท่าไหร่นะอะโดเมด้าเนี่ย อะโดเมด้าเราแกงไว้นี่กัน ตัวนี้ง่ายตัวนี้ตัวที่ง่ายตัวนี้น่าจะเป็นกลุ่ม tropical มาดากัสการ์ ตัวนี้ง่ายเพราะนี่เราชำแล้ว นี่คือชำนะแป๊บเดียวก็ติดอันนี้แป๊บเดียวก็ติดแล้ว อันนี้มันน้อยหน่อยเดี๋ยวรอดูว่ามันนั่นว่ามันจะเป็นเลื้อยขึ้นไปอ่ะ กึ่งถ้าธรรมชาติก็จะมีพวกหญ้าอะไรที่มันเกาะติดอยู่คล้ายๆกับพวก อินดิงกา อินดิงกาแต่ถ้าไบนาต้ามันก็จะเป็นห้อยๆลงมาไบนาต้าบางคนก็ถามนะ บางคนก็ถามว่า ทำไม มันเอ็นลงจริงๆไบนาต้าบางคนเลี้ยงแล้วเขาห้อยอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวมีแล้วเดี๋ยวก็เอาขึ้นมาให้แล้วกันสำหรับตัวไบนาต้า เรายังไม่ได้เอามาแต่เราวันนี้เรามาพูดถึงกลุ่มของ Petiolaris กลุ่มของก้านใบนอกจาก3ตัวนี้มีตัวไหนบ้างเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปัง ตามนั้นเราก็ลืมชื่อไปบ้างนะหลายๆชื่อเลยแต่ตัวหลักๆที่เราจะเห็นกันบ่อยเพราะที่เหลือมันเป็นลูกผสมแล้วบางทีมันเป็นลูกผสม คิดว่าก็คงชอบอากาศเย็นด้วยมั้งมันถึงจะออกดอกอ่ะ เหมือนคล้ายๆกับจะพักตัว แบบว่าเราไม่เคยเห็นดอกเลยนะเพราะเลี้ยงมาประมาณ2 ปีก็ไม่เคยเห็นดอกเลยแต่ถ้าจากเมล็ดอาจจะนานอยู่ สำหรับกลุ่มเนี้ย ก็ ไล่ก็ประมาณนี้นะ มันอาจทำใบได้ แยกหน่อได้ แค่นั้นจริงๆอ่ะถามว่าใจจริงก็อยากจะเอาออกไปวางเหมือนเดิม เนี่ย วางแหมะตรงนั้น แต่ว่าที่ไม่อยากเอาออกไปด้วยเพราะว่า มันก็แพงเลยนะ สนนราคามา400-600เลยนะ มันก็ค่อนข้างแพงอยู่ แล้วก็อีกอย่างคือ ฝน มันไม่ชอบ คือมันฝนเยอะๆมันก็ไม่ค่อย work เอ้ยกำลังคิดอยู่เดี๋ยวไอ EP ต่อไปของหยาดน้ำค้างอ่ะ หยาดน้ำค้าง the series ต่อไป เดี๋ยวเราอาจจะต้องทำอะไรที่มันแบบว่า ป้องกันฝนหน่อยนึงให้ตัวหยาดน้ำค้าง นี่มันก็มีอยู่แล้วแหละเพราะก็มีคนเคยทำ ก็ต้องลองดู นะ สำหรับหยาดน้ำค้างในกลุ่มก้านสำหรับหยาดน้ำค้าง ยังเหลืออีก4กลุ่มที่เราจะพาไปทำความรู้จักกับมัน แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องหาตัวอย่างมาให้ดูด้วยเหมือนกันนะยกเว้น template เดี๋ยวขอดูพิจารณาดูก่อนนะ template จริงๆ template ในเนี้ยมัน มันไม่ได้ว่า temperate แบบต้องเย็นขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เลี้ยงได้ในระดับหนึ่งอย่างอันโดเมดาตัวนี้ใช่ไหมหรือ natalensis อย่างนี้หรือ ตัวนี้มันเป็น spatulata วา อะไรวะเนี่ย กิมเพนซิส ตัวนี้มันจะหมดอายุแล้วเพราะว่ามันทิ้งดอกแล้วเนี่ย อันนี้ก็ฝักติดเม็ดเนี่ย เราก็มาเพาะต่อได้ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนะ แต่นี้มันมีแยกออกมาเดี๋ยวเราก็ จัดการบูรณะมันส่วนมาดากัสการ์เดี๋ยวเราก็ตัดไป พวกนี้ เดี๋ยวค่อยจัดการกับมัน เดี๋ยวกลุ่มหน้าเดี๋ยวเรามาดู ว่าจะเป็นกลุ่มอะไรต่อเพราะมันยังเหลือ temperate tropical ไม้หัว กลุ่มที่มันเป็นไม้หัวพักตัวกลุ่มไม้หัวเลี้ยงยาก มันดูแลตอนที่มันพักตัวยากมันจะเหมือนตายเลย บ้านเราก็มีเป็นหญ้าไฟตะกาศ เพราะว่ามันจะอากาศเย็นๆด้วยแล้วเป็นน้ำไหลผ่าน เป็นน้ำไหลผ่านแล้วก็ tropical นี่ไม่ยาก มีหลายตัว tropical เพราะฉะนั้นก็เอาประมาณนี้แล้วกันสำหรับ หยาดในกลุ่ม Petiolaris ใน The Series ภาษานี้
เสื้อ Cap Knowledge ตอนนี้เรามีสีขาวและสีดำ และมีลายเพิ่มมาใหม่คือลายเวนไดโกซ่าและเพเทียสเวนไดโกซ่าแล้วเราก็มีลายเดิมของเราก็คือมิลาวาโกโกซ่าหรือไวกิ้งและก็ยังมีลายโลโก้ประจำของเราก็คือลาย Cap Knowledge นะตอนนี้เรามีทั้งไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L XL 2 ซึ่งใครสนใจ inbox ได้ที่เพจ Cap Knowledge จะเสื้อสวยจริงใส่แล้วเท่ใส่แล้วสุดยอดต้องเสื้อ Cap Knowledge
แล้วก็ใครอยากสนับสนุนช่อง อีกช่องทางหนึ่ง เรามี Super Thanks ใต้คลิปนะทุกอันทุกใต้คลิปจะมี Super Thanks ชอบคลิปไหน Super Thanks คลิปนั้น และใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาอัพคลิปใหม่จะได้เห็นจะได้ดูเลยนะจ๊ะ ไปละ